นี่ผมเจอแล้วของดีครับ ถ้าใครเคยเห็นอันนี้มันจะเป็นวุ้นตู้
เราบอก
โอ้ป้าของโบราณของโบราณ มีอะไรบ้างป้า
มีหลายอย่างนะคะ
นี่ครับ
แดงไข่กระดาษ
ขับรถมาเจอพอดีเฮ้ยป้าอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
จ้าอันนี้ข้าวเหนียวแดงค่ะ
ข้าวเหนียวแดง
จ้า
แล้วนี่วุ้นมะพร้าว
จ้า
ไอ้อันนี้ผมชอบนี่กะทิข้างบน
อันนี้วุ้นกะทิจ้ะ
อันนี้ฟักทองใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่
เคยกินว่าวุ้นตู้
เฮ้ย
ไอ้ป้าผมถามอันนี้วุ้นใช่ป่ะวุ้นที่อยู่ในไข่หรือว่าไม่ใช่หรือว่าไข่ไข่
ไข่ข้าวลูกไข่ข้าว
ปรุง อ๋อไข่ข้าว
อันนี้มีตัวป่ะป่ะ
ไม่มีลูกไม่มี ยังไม่เป็นตัว
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราไปมีตัวหลังโรงแรมสยามมันมีตัวแน่
เหรอ ลองซื้อป้าเขาลุงดิ อยากดูมันเป็นไงอะ ไอ้รถอย่างเงี้ยไม่เห็นนานแล้วนุ้ย
ไม่เห็นนานแล้ว ป้าวุ้นไอ้วุ้นกะทิอันครับเขียวๆ
จ้า
ไม่เคยกินว่ะ
ไข่ข้าวใช่ป่ะ ใช่ไข่ทรงเครื่องป่ะ
ไม่ไม่ลูกไม่
ไม่ใช่
ตรงเครื่องจะอีกแบบนึง
แกะออกมีข้าวข้างในไหมล่ะถ้าไม่มีข้าวข้างในก็แสดงว่าไข่ไก่ถ้ามีข้าวก็คือไข่
ใช่
ถามว่าไข่ข้าวไหมอะไข่ข้าวอะ
ใช่ไก่ไก่แหละแต่มันเป็นไก่ล่างไก่ล้างล้าง
แม่ค้าหลอกคนซื้อรู้เปล่า
ใช่ป่ะเนี่ยป้า
แกะออกมาเป็นไข่ไก่แต่ถ้าเป็นข้าวข้างในอะเขาเรียกไข่ข้าว
ใช่เหรอ
อ๋อต้องแบบนั้นใช่ไหมคะงั้นไข่ไก่
ไข่อะไรอ่ะ
บาทจ้า
ไอ้เหี้ยเหมือนกินไม่เป็นว่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
เหนียว ไม่กลิ่นแปลกๆไหม ไม่ชอบอ่ะ <laughs> โอ้แล้วมึงก็ซื้อมาสักสามใบเลย
<laughs> กินไม่เป็น เน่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 ไปอย่างเงี้ย
จ้า
คือมันไม่ใช่ไข่ทรงเครื่องอีกนะ
<laughs> เออเฮ้ยป้ากลิ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนาะ
แปลกๆเนี่ยโอ้โหมันหัวเลยเนี่ย
ถ้ามันเน่าก็คือถ้าเหม็นคือเน่านะคะเปลี่ยน
ตัวสงสัยใช่แล้วล่ะ
ป้า ลองดูนะ
มาเปลี่ยน
น่านว่าแล้วมวนท้องเลยไม่ต้องส่งมาแล้วนะ
อ๋อ ดีนะจิบจิบเมื่อกี้นะ
โอ้โห
ถ้าเคี้ยวไปเต็มไปแล้วก็ไอ้ขนมมันเราไม่ค่อยได้กินกันนะแบบนั้นนะเนาะ
ใช่อันนี้อันนี้อะไรป้า
รับประกันได้เลยไม่มีเน่าครับผม
ไม่ใช่หม้อแกงอ่ะ
อันนี้เป็นหม้อแกงลูก
อ๋อหม้อแกง
เฮ้ยวุ้นไหนวุ้นคุณล่ะ
นี่ไงเอามาอันแล้วเอาอะไรป่ะข้าวเหนียวแดงเคยกินไหมข้าวเหนียวแดง
แล้วเมื่อก่อนแม่งต้องเป็นชิ้นอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ตัดเงี้ย
ไว้ค่ะ เอาอะไรไหมครับผม
เฮ้ยได้เว้ย เอออันนี้แก้ทางหน่อยโอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยป้า
โอ้ยอย่างนี้ดีเลย
ใช่นะอันนี้ใช่
โอ้โหป้าผมเอานี่อันนี้มาบนมะพร้าวมาเลย <laughs> โอ้โหไข่เล่นกูเละอีกแล้วไข่เล่นกูเละอีกแล้ว
ตำเข้า
ทั้งวันเหรอ
หนมชั้นดิวะ
อ่าเอาเอาวุ้นมะพร้าวอันแล้วก็ขนมชั้นอันเดียวอ่ะป้าอันอันนี้ตัวอะไรพี่อันนี้เขียดครับ
อันนี้กบ
กบกบกบ
นี่อ่ะแก้มเบียร์โคตรเยี่ยม
นี่ไง
พี่ผมกินไม่เป็นลองผมได้ปะ
เอาไหมเอาผมไปอีกเอาเอาไปอีกสามเอา
ไม่ต้องซื้อ ผมกินไม่เป็น
ผมก็
ผมกินไม่เป็น
ผมกินไม่เป็นผมซื้อไว้แล้วไอ้ป้าขายดีเหมือนกันนะเว้ย
เออทำไมป้าขายดี
เอาอะไรนะลูกเมื่อกี้
เมื่อกี้เอาวุ้นมะพร้าวอันขนมชั้นอันหนึ่งครับ
อันนั้นนะลูกอันนั้น
ครับ
ใช่ใช่ป่ะ
ขนมชั้นอันหนึ่งแล้วก็สาคูด้วยครับขายเท่าไหร่อะป้า
เจ็ดลูกสิบบาทลูก
เอาเจ็ดลูกก็ได้ครับ
อะไรอ่ะ
สาคูไข่เข้าไปลูกเดียวเละเลย
เฮ้ยกูคิดไปเอง
คิดไปเองบ้าเลยป้าทิ้งไปสามลูกไม่เห็น
<laughs>
กูไม่ได้คิดไปเอง
รถอันเนี้ยไม่ได้มีขายทุกที่แล้วอีกแล้วนะ
<laughs> ไม่มีไม่ไม่ค่อยแล้ว
แล้วเสือกเจอที่ไหนแล้วเจอหน้าปากซอยตัวเองอ่ะ
ที่เราซื้อเตี๋ยวหลอดเลย
อันนี้เขาเรียกหนมอะไรบ้างไอ้สอง
อันนั้นสังขยาลูก
เป็นสังขยา
ใช่
สังขยาฟักทองอะไรบ้างอันนึงครับอันนึงเอาอีกอันนึงไอ้แต่วุ้นป้าเดือดอยู่นะ
หรอ
อันนี้กินขนมชั้นเป็นนะเนี่ยถ้ากินอย่างเงี้ย
ใช่ป่ะ
อย่างงี้ใช่ ลอกทีละลอกทีละอัน
แย่ลมนะ ดูดูวุ้นเลย
มะพร้าว
ต้องอย่างนี้นะไอ้เหี้ย
อืม
อืม
นี่เอ้ยเอาฟักทองดีกว่า
อะไรฟักทองเหรอ
นี่นี่ไง
เนี่ยอร่อย
วุ้นฟักทอง
จริงเหรอ
ทองกับหม้อแกง
เดี๋ยวคุณกินนะคือเมื่อก่อนนะเราต้องห้ามใช้ช้อน
ใช่
นะ
เนี่ยสมมติมันมาอย่างงี้ใช่ป่ะเนี่ยเรากินอย่างเงี้ย
กินกับถุง
อ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็บี้เอาบี้เอา
อืม แล้วห้ามเอามือไว้จับนะเดี๋ยวมือเหนียว ต้องหยิบหยิบจากถุงอย่างเดียว
แล้ว กินไป
อันนี้หอมไข่เลย
มันจะหอมกัน ไข่
เนื้อหอม
เอออันนี้อร่อย
อันนี้หอม อร่อย
เอออันนี้อร่อย
อร่อยกว่าไข่เยอะเลย
<laughs> จะเข้าบ้านอยู่แล้วโดนไข่เล่นนะ
เมื่อก่อนตอนตอนผมเด็กๆอ่ะปลาตู้พวกเนี้ยมันจะเป็นตู้กระจกนะแล้วเปิดข้างหน้าได้ใช่เปิดข้างหน้าเอา
ใช่ตู้กระจก แต่ว่าเขาเปลี่ยน ไอายุคผมอะยุคยุคแบบว่าสองพันต้นๆอ่ะก็เป็นไอ้นี่นะพลาสติกอะนะเนี่ย
อ่าของผมเมื่อก่อนเปิดตรงนี้ได้
ใช่ป่ะเปิดได้แล้วเมื่อก่อนไม่มีนี่ไม่มีแมลง
เออ ไม่มีมีของหวานอย่างเดียวแมลงอยู่อีกคันนึงแมลง
ขนมหวานล้วนนะ อ่ะแมลง
ก่อนขายขนมหวานก็คือขนมหวานไม่มีแมลง
นะ
คันไหนมีขนมหวานต้องมีแมลงอ่ะ
หรอ
ว่ามันไม่งั้นมันโหนะมันต้องเข้าทางเลือกหน่อยอันละห้าบาทอันละห้าบาทอะป้า
อุ้ยอ่ะห้าบาท
ห้าบาทเอง
เฮ้ยแต่ไอ้ไอ้นี่อร่อยฟักทองอ่ะ
หอมไข่นะมันเหมือนคัสตาร์ดอะ
เออ พี่พูดถูกเหมือนคัสตาร์ดเลย
ได้
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่สองตัวนี่แหละที่แบบว่า
หม้อแกงให้อันนี้
ใช่ใช่ใช่นี่จะเป็นกระเทียม
อืมอืมเออเอออันนี้ดี
ใช่นี่
เคยแต่ผมชอบอันเมื่อกี้มากกว่า
เหรอ
เออ
อันนี้มันจะหนืดหนืดกว่าเนี่ย
เดือด
เนี่ยเนี่ย
จืดกว่าฟักทองใช่ไหม
เนี่ย texture มันจะแบบหนืดกว่า
เป็นเป็นหม้อ
อ๋ออันนี้มันจืดกว่าฟักทอง
อย่างนี้มันจะไม่เหมือนหม้อแกงเพชรบุรีอะไรนะมันเป็นหม้อแกงสำล้อเขาเรียกหม้อแกงสำล้อ
ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่
หม้อแกงสำล้อ
และมันก็ไม่รสชาติไม่
ไม่เหมือน
รสชาติไม่เหมือนเป็นอีกแบบหนึ่ง
หม้อแกงรสชาติมันจะนิ่ม
เนาะ
หม้อแกงนี่มันจะคล้ายๆขนมเป็นวุ้นอีกแบบนึงอ่ะ อ่า
เออเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ไม่ใช่หม้อแกงที่ตักเป็นหน้าอย่างเงี้ยที่มันเหมือนช้อนหน้าแกงอะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยนี่มีมีข้าวเหนียวแดงวะสักครู่เป็นไงเหนียวแดงอันนึงครับ
มันแข็งมาจากโรงงานหรือว่าแข็งตรงนี้ป่ะ <laughs>
ลองไหมเหนียวแดงได้ มันคือข้าวเหนียวดำไม่ใช่ข้าวเหนียวดำเนี่ยมันเป็นทำจากอะไรอ่ะอ้าวเป็นข้าวเหนียวแดงแยก
เขาเขาเคี่ยวน้ำตาล
อ๋อก็คือข้าวเหนียวขาวไปเคี่ยวน้ำตาลใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
ปะ อ๋อ
ไม่เคยกินว่ะอันนี้
เหรอ
ไอ้ที่มันเหมือนขนมหวานอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่า
อืม
ผมบอกไม่ถูกอ่ะพี่พี่ลองกินดูเลย
ดูว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวย่างอ่ะป่ะข้าวเหนียวย่างที่ไม่ให้ไม่ให้ไส้กล้วยนะไส้เผือกที่มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
อ่า อันนี้ผมบอกเลยเป็นของแรเก้าศูนย์อีกแล้วนะรสขนมหวานแมลง
อ่า ครับ
บอกเลยว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
งานลุงเอาเหมือนกัน
เอาเหมือนกันอยู่ๆลุงก็หายไลน์ไม่ตอบ
<laughs>
<laughs> อยู่ๆลุงก็เลี้ยว <laughs> เมื่อกี้พี่ไข่ไข่จ่ายยัง
มีไข่ยังเดี๋ยวจ่ายทีเดียว
แล้วก็หม้อแกงขนมฟักทองแล้วก็ขนมชั้น
อืม เหนียวแดง
สาคูแล้วก็วุ้นหมดไปแล้ว
วุ้นหมดไปแล้ว
เหนียวแดงแต่ว่าเราขออนุญาตกินไม่หมดเพราะตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับถ้าแดกหมดนี่ผมบอกเลยว่าโรงพยาบาลทำอย่างนี้อีกแล้ว
เละ <laughs> ลูกค้าลูกค้า วี ไอ พี
ประกันมีหรือเปล่าอีหนู
<laughs> เท่าไหร่ป่ะ
หกสิบค่ะ
หกสิบพอดีเป๊ะเหลือยี่สิบบาท
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าคนกินไข่ข้าวไม่เป็นนะครับ
พรุ่งนี้จะได้ไปไหนไหมหรือว่านอนอยู่บ้าน
พรุ่งนี้เราจะระเบิดถังขี้กันหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่าของแรครับไม่ไม่ได้มีทุกที่
อืม
แล้วก็ถ้าใครเจอเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะต้องลองชิมซะหน่อย
อืม
วันนี้คุณให้คะแนนขนมหน่อยชอบขนมอะไร
ในผมชอบอันนี้
ฟักทองฟักทอง
วุ้นอ่ะคือวุ้นมันอร่อย standard อยู่แล้วไง
เออวุ้นมัน standard
แต่ผมชอบอันเนี้ยมันเหมือนคัสตาร์ด
ผมชอบไปนี่ไอ้หม้อแกงมันนะ
หม้อแกงเนี่ยมันไม่เหมือนที่เราไปต่างจังหวัดแล้วซื้อกินอ่ะเออ
เออ เออใช่ไอ้หม้อแกงต่างจังหวัดมันจะแบบนุ่มๆแต่อันนี้มันคือแบบหนืดๆคล้ายๆแบบเป็นพวกมันญี่ปุ่น
มัน อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถั่วกวนอะไรเงี้ยเออของผม
อ่า
ของข้ามไม่นี่ไปนะ ไอ้ฝอยทองทองหยอดทองหยิบทองหยอด
เมื่อก่อนชอบมากนะเนี่ยทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
นี่ถ้ามี Netflix ถ้ามีอันนี้ผมบอกเลยหมดนะห้านาทีผมหมดเลยนะ
อืม ไม่ขนุนนี่ตาย
ไม่ขนุนเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหเมื่อก่อนเอาขนุนหนุนเป็นหมอนอะ
อ่า
แล้วก็กินสมมติว่าผมหนุน
อ่า
ขนุนอย่างเงี้ยแล้วผมก็หยิบขนุนกินอย่างเงี้ย
อ่าหนุนหนุน หนุนเป็นหมอนไปเลย
หนุนหนุนหนุนใช่ครับปะ
มึงรอดมาได้ไงวะ มึงมึงพ้นสิบสี่มาได้ไงนะ
พี่เสกมาสิบสี่ครั้ง
<laughs> ไอ้พวกเนี้ยกูชอบจนกูต้องไปดูเขาทำอ่ะ
ถ้ามึงชอบกินนะกูแนะนำไม่ต้องดูเขาทำเว้ย แนะนำหาโรงพยาบาลที่ดีที่สุด
ก็ <laughs> เคยไปศึกษาเลยนะแบบตอนมีงานบุญที่บ้านป้าพวกแม่จะทำเอง
ไม่ต้องศึกษางานบุญศึกษาว่าประกันที่ไหนคุ้มที่สุด
กูว่าจองศาลาเลยดีกว่า <laughs> ง่ายดิ
ต่อขาที่ไหนดี
<laughs> อะตัดเอะอะตัด <laughs> หมอนี่
เขาขาบวมแน่ผมบอกให้
นิสัยไม่ดีเลย
เอาเอาเอาของว่าป้าของครับของครับ
ขอบคุณนะครับป้า
ฝากทิ้งด้วยนะ
ครับผมขอบคุณ
ฝากทิ้งด้วยฝากทิ้งด้วย
เอ๊ะ เอานี้ไปกินหน่อยครับ
เอาละครับผมก็ดึกๆนะครับหาของแรเจอเราต้องถ่ายเพื่อนๆดูหน่อย
อืม
ช่องนี้นี่ได้ของแรไปหลายอย่างแล้วนะเดี๋ยวตามหานี่อยู่เป็ดพะโล้
ครับ เป็ดพะโล้ตู้ตู้ซิ่ง
ตู้ซิ่งเป็ดพะโล้นะครับ
ป้าพอเคยเห็นไหมเป็ดพะโล้ที่มีตู้ข้างหลังอ่ะ
ว่ามอไซค์คันเดียวน่ะ
ใช่ฮะ
ใช่
เราเห็นผ่าน
เจออยู่แถวไหนบ้างผมกำลังตามหาอยู่
เราใช้เวลาตามหาเป็ดย่างตู้ซิ่งสักแป๊บครับไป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 สวัสดีครับป้า
ครับ ป้าขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เอาละ พรุ่งนี้
มวนท้องละมวนท้องละ <laughs>
ครับ